เฮ้ยตีตึงนี่หว่า พี่
ตีเดิมป่ะตีตัวตึงอ่ะ
ตี ไอตีตัวตึงใช่ปะ
เออผมยังจะบอกอยู่ว่าตีตัวตึงใช่ไหม
แย่ว่ะ
ตีเดิมตีเดิมผมจำได้มีตัวเขียวมีตัวรีเจน
ระวังครับพี่ เอาแบบโหดๆเลยพี่
เออที่เดิมเลย
มันน่าจะโหดมากเลยตีมันอะเอาโหดๆเลยพี่ นั่งเล่นดีๆอะ เอาโหดตึงๆจังๆ
เดี๋ยวผมหมอบเล่นเลย
นั่นไงโหแตก
เรียบร้อย
อยู่ขวาสองซ้ายสองอะ
ไหนแล้ว มันมี ไอ้นี่ดักอยู่บนอ่ะ
อุ้ยสไลด์ยิงเลย ขนมเสื้อแดง
ตรงนี้ตาสองละ แม่งดัก โอ้หมัดอีก
เอ้าไม่วิ่งกันแล้ว
อ้อมซ้าย
สายหลุดสายหลุด
ซ้ายตายซ้ายตายแล้ว
สวย
โอ้โหมาดีอะทำไม ไม่มาแล้ว ทำไม อ้าว
ขวามา ซ้ายวิ่งออกไปอีกตัว ซ้ายวิ่งสองตัวครับคุณดิน
หมดหมดสองตัวหมด
สวย
สไนข้างบน
เรียบร้อยไอเวน
Taken the lead.
ซ้ายออกไปตัว
อู้สไน
อุ้ย
Objective almost complete. Keep it up.
กำลังหันหลังยิงเลยมันวิ่งตามมา
ซ้ายเข้า
ขวามี เปล่าวะเสียงมันจากไหนวะเนี่ย นี่ไง <laughs> ฮ่าแฮ่ฮ่าแน่ไม่ได้กดแลดเลยอะพี่มันโคมอะ แม่งจะได้กดแลดโดนหมัดต่อยจะได้กดแลดโดนหมัดต่อยอยู่นั่นแหละ <laughs> โอ้โห
มันคมนี่คืออะไรหมัดคมเหรอ
หมัดโคมเลยอะ
นัดคม
โอ้โหระเบิด เอ้า มันเกรียน วันนี้มันเกรียน
We've taken the lead.
นี่มันโอ้โหเลเซอร์อีก เชี่ย หลบไม่ทันเปิดอติค้างไว้แม่งเสียดาย
ขวาอัด
ขวาหนูเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
Taken the lead.
หรืออะไร โอ้ไม่ตาย ทีมโอ้ยไอ้หมันมันก็จะต่อยหนูอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ แค่อะไรว่าให้ตัวตึงทั้งหลาย แม่งสื่อสารบอกเพื่อนแน่เลยว่าผมอยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้นะ ไม่งั้นมันไม่
วิโอ้โหมองไม่เห็น เวน เจอกู
เฮ้ยโอ้โห
มีตัวขึ้นมาครับไอ้บนเรือ
ตายตายตายบนเรือตาย
สวย
ออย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 มันดัก จะตายอะ
อู้หน้าต่างบนสไน
Enemy UAV spotted.
นั่งซุ่มเลยนี่ว่า
โอ้โหโดนห่อทิ่มอุตส่าห์ย่องมาแม่ง
Keep on them. We're winning this one.
ด้านบนเพียบเลย สวยสวยสวยครับดี สวยมากครับพี่ชาย โอ้ยโขดกันเกือฝั่งตรงข้ามอะตัวตึงตัวตึงไง ตัวตึงภูกระดึงอะ <laughs>
อุ้ยดูเบอร์สี่ฝั่งนู้นดิ
เบอร์สี่อะ โอ้ตัวตึงภูกระดึง ไม่หนูกดท่าเต้นไม่ได้อะ
ตึงมาก
เออหนูกดท่าไม่ได้เออกดท่าอื่นได้แต่กดท่าเต้นไม่ได้เว้ย
ฝั่งเราหายไปคนไทยนะเนี่ย
ทำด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 ำ กูหยอกหยอกเลยหยอกเลยเปยอะเปยว่ะ
อ้าวแม่งยืนอยู่ตรงกลางมองไม่เห็น
อ้าว
โอ้โห
โอ้โหกระตุกอ่ะ
โอ้โหเรียบร้อย6ตัว ตอนนี้7ตัวแล้ว8ตัวแล้วครับตอนนี้ชิบหายแล้ว มันตึงจังวะ
สไนคมจังวะ
ยิงไม่โดนเลย เฮ้ย มันไม่โผล่มาให้ผมยิงเลยว่ะ
บ้านเราแล้วเนี่ย
มันไม่โผล่เลยว่ะพี่ เรานี่เหมือนนั้นเลยเหรอวะเฮ้ย เอาจานบินอีก เรานี่เหมือนนั้นเลยวะเฮ้ย มานี่
สไนคมว่าตัวซ้ายเนี่ย
เอ้ามันอยู่บนบ้านเราอ่ะ
เอ้า ระเบิดเฉย บนบ้านเรา ตาย ตาย หนูตาย
เอ้าเข้ามาหลังบ้านครับเข้ามาหลังบ้านตัวหนึ่งขึ้นบ้านไปแล้ว
หลังบ้านอะ
อุ้ยบนแล้วบนแล้ว
โดดลงไปแล้ว
แป๊บนึงครับเน็ตตกมาก
โอ้โหตัวขวาชิบะ <laughs> ผ่านแล้วพี่ เออ เมื่อกี้ใครโหวตด่านนี้นะ
<laughs> เป็นเสียงตะโกนมาว่า
โอ้
สายสาย
ย เรียบร้อย refresh rate ไปแล้ว
โอ้ย แหม มาดูละวิ่งยัดอย่างเดียวเอา MVP อ้า
อุ้ย
โอ้ย
โอ้โหสไนฝั่งเขาแม่งโคตรคมเลย
เอา MVP อย่างเดียวแล้วหนูว่าปาละวิ่งอ่ะ สวยครับ
อุ้ยบ้านเราอะข้างบน
Friendly
อุ้ย
ลำอยู่ลำอยู่
อ้าว
hunter-killer drone deployed.
ไม่ได้ยินเสียงวิ่งเลย
ไป
XS-1 Goliath is ready. Enemy UAV spotted.
โอ้โห
Lost the lead.
ดักหน้าบ้านไว้ก่อน
Friendly airstrike incoming.
กดแรกแล้วพี่กดแรกแล้วกดแรกแล้ว
XS-1 Goliath.
ตาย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  โอ้ยยิงไม่โดนว่ะ
Lost the lead.
ชิบหายแล้วฆ่าตัวตายก่อน
XS-1.
จะแสงก็ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ว้าว
โอ้
ว้าว ไอ้เหี้ยตึงสั่นเลย
หัวร้อนน่าดูอะ
โอ้ ลำเป็นไงปืนใหม่ช่วยชีวิตว่ะ โอ้โห มาด่านที่คุ้นเคยของเราพี่
แมปแชมป์แมปแชมป์
เนี่ยด่านแชมป์เรา ตอนนี้ด่านของเราพี่
ที่วิ่งมันเยอะ
นี่ไง ตายแล้วโอ้โห
แถม
เฮ้ยตีเดิมนี่หว่าตัวไอเนี้ย
ตัวเหรอ
ตัวสไนเลยนะ ใช่ปะ
ไอตัว DRH สีเหลืองอะ ตัวไอตัวเนี้ยคมอยู่
อ๋อที่ไงที่ เออ
ไอเกมที่แล้วอะ
ขาวๆอ่ะ
เอามีตีไอตัวขาวด้วยเหรอ
ใช่ที่ขาวๆอ่ะ
เอ อ
Taken the lead.
มี
มันออก มันออกขวากันหมดเลยซ้ายไม่มีใครเลย
มี อยู่ ขาวจั๊วะ
ตาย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  ด้านบนอะ ด้านล่างเรา
Taken the lead.
โอ้ยขวา ไอตัวเนี้ยมันตัวคมเลยไอ DRH เนี่ย
เออ DRS อะตัวคมเลยต้องฆ่ามันให้ได้ก่อน
ตายตายตาย
มีตัวทำแต้มอยู่ตัวเดียวอะ DRS อะ
ดีนะไอตัวสนายมันไม่อยู่ด้วยอ่ะ อุ้ยพี่สวยพี่เก็บว่าเก็บไม่ได้นะ นี่แน่ สวยพี่
ผมเล่นไม่ได้อะมันกระตุกนะผมชาร์จแบตอยู่
ซ้ายมา สวยพี่ สวยพี่ ใครมันยืนตรงนั้นวะน่ะโอ้ย สวย มัวแต่โฟกัสอยู่ใครมันยืนตรงนั้นวะน่ะ
โอ้ยซ้ายหลุดสองตัว
ซ้ายสองตัว
อุ้ยเอ้าขวา
ตาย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  ขวา
ขวาหลุดอ่ะ
เอาโต้พี่ดูซ้ายอยู่
Fight.
อุ้ย อุ้ยแม่งเอ้ย ไม่รู้กี่แต้มได้กลละเอียดแต่เสียดายภาษายิงได้เยอะเมื่อกี้
เล่นไม่ได้เลยกระตุก
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวพักแล้วจบตอนนี้ ว้าว ปกติวิ่งไม่เจอใครเลยเสียดาย
We've taken the lead.
อุ้ยโอ้โหมาเปิดอติซ้าย ฝั่งซ้ายฐานเรา
Hostile hunter killer.
โอเคตายตายอติตายโอ้มันมี sniper ด้วยว่ะ
โอ้ข้างบนข้างบน
เอาหมามองไม่เห็นให้อย่าสายตาสั้น
โอ้ยนั่งแอบกันแล้วอ่ะ
We've taken the lead.
นั่งแอบไปแล้วมันจะเอาแต้มมาพี่ อุ้ย
กลางครับกลางล่าง
ตายตาย ตาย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 สอง
อุ้ย
อติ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  ตายตายตาย
เป็นอุ้ย
โอ้ยไม่ทัน
อติตาย
มันมากลางกันแล้วสไนนะระวังนะ
ตาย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 ไปไปไปออกขวาออกขวา
กลางไกล
เดี๋ยวผมวิ่งนำให้พี่วิ่งตามมาพี่เปิดเตียสไนมันเลงวะ
We've taken the lead.
โอ้สไนเข้าไปเจอสไน
โอ้โห
โอ้เปิดอันติมาถามเรา
โอเคพี่ฐานเรา ตายตายตายสวยสวยสวยพี่สวย ตาสุดท้ายของเรา ฮ่า สุดยอดพี่